4 อาหารทานเล่นที่เป็นอาหารเพิ่มภูมิคุ้มกัน ในช่วงเวลาที่เราได้อยู่บ้านนะครับ อาหารและขนมนับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ วันนี้ผมมีข้อแนะนำอาหารของกิน 4 อย่างที่เป็นอาหารทานเล่นที่ควรมีไว้ติดบ้าน เพราะว่านอกจากจะหาซื้อได้ง่าย ซื้อเก็บไว้ได้เรื่อยๆ มีทั้งประโยชน์และยังช่วยเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราได้แข็งแรง หรือว่าหากรู้สึกเบื่อกับการกินอาหารแบบเดิมๆ ผมก็มีไอเดียที่จะเปลี่ยนของกินเล่นเหล่านี้ให้เป็นของว่างสุดพิเศษขึ้นได้ ถือว่าเป็นการเพิ่มช่วงเวลาของคุณภาพร่วมกันในครอบครัว เพราะสามารถให้ทุกคนในบ้านช่วยกันทำอาหารสรรสร้างเมนูได้อย่างง่ายๆที่บ้าน สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ อย่างแรกเลยนะครับ โยเกิร์ตหรือว่านมเสริมโปรไบโอติก ที่จะช่วยปรับสมดุล ช่วยฟื้นฟูแบคทีเรียในลำไส้และระบบย่อยอาหาร เพราะว่าส่วนใหญ่ของเซลล์ที่สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย อยู่ในระบบทางเดินอาหารถึง 70% การกินอาหารที่มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เป็นประจำ จะช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ระบบทางเดินอาหารสมดุลแข็งแรง ช่วยกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ก่อเกิดโรคที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพออกจากร่างกายได้ดีขึ้น สำหรับผู้ใหญ่แนะนำควรเลือกโยเกิร์ตที่มีสูตรไขมันต่ำและมีน้ำตาลน้อยจะดีกว่า ในส่วนของเด็กที่มีน้ำหนักตัวไม่เกินเกณฑ์ สามารถเลือกเป็นสูตรปกติ หรือว่าเลือกนมที่มีส่วนผสมของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ได้ หรือว่าจะลองสร้างสรรค์ทำโยเกิร์ตให้เป็นเมนูต่างๆ ก็จะช่วยให้การทานโยเกิร์ตไม่น่าเบื่อ เช่น ไอศครีมโยเกิร์ตผลไม้ พุดดิ้งโยเกิร์ตผลไม้สด ไอศครีมโยเกิร์ตเยลลี่ น้ำสลัดสูตรโยเกิร์ต หรือว่าหลากหลายเมนูแล้วแต่คนชอบนะครับ 2. ฝรั่งหรือว่าผลไม้รสเปรี้ยวที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีที่สำคัญหากรับประทานวิตามินซีเป็นประจำ จะช่วยลดความรุนแรงของระยะเวลาการเกิดโรคไข้หวัด ร่างกายจะใช้วิตามินซีเป็นตัวช่วยในการสร้างคอลลาเจนที่มีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนต่างๆให้ฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากๆ โดยวิตามินซีจำนวนมากที่บริเวณเปลือก หลายคนปอกเปลือกทิ้ง อันนี้ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะ การกินฝรั่งไม่ปลอกเปลือก1ผลจะได้วิตามินซีเทียบเท่ากับส้มถึง 20 ผลเลยทีเดียว ซึ่งเป็นปริมาณที่มากเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน หรือถ้าเบื่อกินแบบสดๆ ก็อาจเพิ่มความสดชื่นให้การทานฝรั่งเป็นเมนูสมูทตี้ฝรั่ง เม็ดแมงลัก น้ำฝรั่งปั่น ก็จะช่วยเพิ่มความสนุกในการรับประทานฝรั่งได้อีกแบบนะครับ 3. ทูน่า อาหารเสริม อาหารว่างที่หาได้ง่ายอย่างทูน่ากระป๋อง ให้ประโยชน์ทั้งโปรตีนและธาตุเหล็ก โดยโปรตีนสำคัญกับการซ่อมแซมร่างกาย และยังใช้สร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆ หากร่างกายขาดโปรตีนก็จะส่งผลกระทบต่อการผลิตภูมิคุ้มกันทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย ส่วนธาตุเหล็กก็จะช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง นอกจากนี้ทูน่ายังมีโอเมก้า 3 กรดไขมันที่ดีต่อการทำงานของสมองและหัวใจอีกด้วยนะครับ หากเปลี่ยนเมนูทูน่าเป็นของว่างทานเพลินๆ ก็จะช่วยให้อิ่มท้องในช่วงบ่ายได้เช่นกัน เช่น ทูน่าสลัดแครกเกอร์ ปอเปี๊ยะทูน่าก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลย 4. อัลมอนด์ที่มีวิตามิน A และก็เสริมสร้างสังกะสีที่จะช่วยเพิ่มพลังงานให้คุณตลอดทั้งวัน อัลมอนด์อัดแน่นไปด้วยวิตามิน E ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยปกป้องร่างกายจากการติดเชื้อต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญเช่น ไฟเบอร์ แมงกานีส แมกนีเซียม โครเมียม และยังมีกรดไขมันดีเช่น กรดไขมันไม่อิ่มตัว จึงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงจากการเจ็บป่วยได้เป็นอย่างดี สำหรับการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่คนรักสุขภาพเลือกที่จะใช้กันให้ร่างกายพร้อมต่อสู้กับปัจจัยภายนอกต่างๆ โดยเลือกทานอาหารให้หลากหลายครบถ้วน ให้ครบทั้ง 5 หมู่ และควรจำกัดปริมาณให้เหมาะสม นอกจากนี้ควรเพิ่มระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ปรับอารมณ์ให้สดชื่น ไม่เครียด เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานทั้งด้านร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันในวันนี้ใครที่เคยทำเมนูอาหารใดสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนบอกกล่าวกันได้นะครับหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่รักในสุขภาพขอให้ท่านกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับผมจะนำสาระดีๆแบบนี้มาลงเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม